ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคนะครับที่สาขาพระประแดงครับวันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูกับเจ้าตัวหัวเดี่ยวที่เป็น4x4 แล้วก็พร้อมแต่งกันด้วยนะครับด้านหลังนี่เลยครับกับเจ้าตัวหัวเดี่ยวนะครับตัวนี้นะครับราคาของเขาเลยครับอยู่ที่ 697,000 บาทนะครับแล้วก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับมาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่170แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับบอกเลยว่าคันนี้ก็แต่งค่อนข้างที่จะเต็มนะเปลี่ยนทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายด้วยนะครับมาดูเลยนะครับด้านหน้าครับ บอยได้เปลี่ยนเรื่องของไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ให้กับลูกค้านะครับพร้อมกับไฟวิ่งแบบนี้นะครับ Daytime Running Light นะครับตัวโคมไฟด้านในเช่นเดิมนะครับตัวไฟหรี่เราสามารถเลือกสีได้นะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะมีสีแดงแล้วก็สีขาวด้วยนะแล้วก็ในเรื่องของเจ้าตัวไฟหรี่จริงๆเป็นสีส้มตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ2 step ก็คือด้านบนนี่ครับแล้วก็ด้านใน ที่มีไฟเดิมของเขาอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เลยเป็นไฟ C clamp ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับพร้อมกับด้านล่างนะครับบอยได้เปลี่ยนในเรื่องของไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะครับรุ่นนี้นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงงานมาให้นะอันนี้บอยได้เปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอกและเป็นแบบ LED ด้วยนะหลอดจะเป็นสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานของเขาก็จะมีในเรื่องของ หูลากจูงเห็นไหมนี่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของทาง Ford นะครับจะมีหูลากจูงให้ด้านหน้า1ข้างแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้านะครับเราก็ปี 2022 ก็ดีไซน์ใหม่นะครับก็จะมีความที่ใหญ่ขึ้นนะ รับลมได้ดีแล้วก็ดักอากาศได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของฝากระโปรงนะครับก็เป็นแบบเส้นสายที่ ดีไซน์ใหม่นะก็ลดในเรื่องของแรงเสียดทานนะครับก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับด้านข้างโป่งล้อก็จะใหญ่มากขึ้นด้วยแบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูที่ล้อกันบ้างนะครับตัวนี้ล้อนะครับ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับเพราะว่าถ้าล้อเดิมตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับตัวนี้เราได้เปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นของแบรนด์ Cosmic ตัวนี้เป็นล้อแท้เลยนะ รัดกับยาง Monster AT3 นะครับขนาดยางก็เป็น 265 60 R18 นะครับส่วนช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้นพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงให้ด้วยนะครับตัวยางตัวนี้เราวิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะก็ลูกค้าวิ่งได้ทั้ง 2 แบบเลยนะครับ โอเคในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับก็มีไฟเลี้ยวที่ติดมากับตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ LED แบบนี้นะครับ เห็นไหมก็สวยงามเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์เราได้ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นคนนั่งฝั่งนี้แล้วก็คนขับด้วยฟิล์มนะครับเราก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้ตัวนี้ก็สามารถเลือกฟิล์มได้นะไม่ว่าจะเป็น 40 รอบคันหรือ 40 60 หรือ 80 ลูกค้าสะดวกแบบไหนก็แจ้งบอยได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของเบ้ากันรอยนะครับตัวนี้ก็ปกป้องกันเป็นรอยนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับ ก็จะมีในเรื่องขอบกระบะด้านหลังให้กับลูกค้าพร้อมกับราวนะฮะถ้าเป็นหัวเดี่ยวก็จะมีราวตัวนี้ให้นะราวขอบกระบะให้ นะครับตัวขอบกระบะตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้จะเป็น roll bar เหล็กหรือว่าอะไร ก็ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เราจะเจาะมาให้กับโรงงานแล้วนะครับ ส่วนเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้เชื้อเพลิงเราจะเติมเป็นดีเซลนะ สามารถเติมได้ทั้ง B7 แล้วก็ B20 นะครับ ความจุของถังก็อยู่ที่ 80 ลิตรนะครับ ส่วนโช้คด้านหลังนะครับของตัว Next Gen ทุกรุ่นแล้วก็เป็นโช้คอยู่นอกคัสซีนะครับ ก็จะรับน้ำหนักแล้วก็ทรงตัวได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ที่บอยเปลี่ยนให้นะ จะเป็นแบบ Full LED ด้วยนะครับ จะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่พวกนี้เป็น LED แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับ ไฟถอยก็เป็น LED เช่นเดียวกัน อันนี้บอยเปลี่ยนให้นะเดิมคือเดิมๆจะเป็นแบบหลอดธรรมดานะ อันนี้เปลี่ยนให้กับลูกค้า แล้วก็มีสัญลักษณ์4x4 เพราะตัวนี้จะเป็นหัวเดี่ยวแบบ 4x4 นะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คือตัวอะคริลิกนะครับที่มีคำว่า Ranger ตัวนี้นะครับ ไม่ได้เป็นติ๊กเกอร์นะ อันนี้เป็นอะคริลิกนะฮะลูกค้าอยากได้แบบดูออกเป็นแนว3มิตินูนๆขึ้นมา อันนี้ก็แปะเป็นอะคริลิกตัวสีดำไว้ให้เลยแบบนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆ ตัวนี้ยังไม่ใส่ liner นะ เดี๋ยวรอใส่ liner นี่ยัง PDI ไม่เสร็จนะ ก็เดี๋ยวกระบะด้านในลูกค้าจะเห็นนะครับ ก็คือบรรทุกได้มากขึ้นเพราะซุ้มล้อสองข้างตัวนี้เราจะไม่ใหญ่นะทำให้เราบรรทุกได้ดีมากขึ้นด้วย ตัวกล่องตัวนั้นจะเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะไอไฟด้านหลังเดิมนะ อันนี้บอยคืนให้กับลูกค้านะ อันนี้เปลี่ยนมาให้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ ดูที่ฝากระบะท้ายนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว C clamp ที่เอาไว้จับปากกาชิ้นงานนะครับ แล้วก็มีสเกลในเรื่องของสเกลบอกด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถสายช่างก็สามารถเอาตัวปากกาชิ้นงานมาจับ แล้วก็เอาตัววัสดุที่เราจะตัดหรือเราจะเชื่อมตัวนี้เราก็มาใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีอีกอย่างหนึ่งที่บอยเปลี่ยนกับเจ้าตัว หัวเดี่ยวที่เป็น4x4 นะครับด้านใน เดี๋ยวจะไปชมกันครับว่าเปลี่ยนเป็นอะไรกันครับผมครับมาต่อกันที่ด้านในครับกับเจ้าตัวหัวเดี่ยวที่เป็น4x4 นะครับที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็ในเรื่องของเบาะนะครับ แน่นอนเปลี่ยนเบาะให้นะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ เดินด้ายด้วยสีแดง ตัวด้ายสีตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ จะเอาเป็นสีดำล้วนเลยก็ได้ หรือว่าเป็นสีอะไรก็แจ้งบอยมานะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาอันนี้บอยได้ติดกล้องมองหลังให้กับลูกค้านะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ติดเพราะว่ามันมีฟิล์มอยู่เดี๋ยวรอให้ลูกค้าไปติดเอง แต่บอยเดินสายไฟอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูหน้าจอเจ้าตัว4x4 กันบ้างเราเห็นกันเยอะแล้วนะครับก็เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับที่มีในเรื่องของเป็นดิจิตอลสี 100% เลยจะไม่มีเข็มผสมสังเกตไหม ก็สวยงามนะครับ ตัวไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะ ทุกรุ่นของ Ford นะครับจะมีไฟหน้าออโต้มาให้แล้วลูกค้าตั้งตรงนี้ไฟก็จะติดเองถ้ามืดนะครับ อันนี้คือสวิตช์อุปกรณ์เสริมคือไฟหน้าไฟตัดหมอกที่บอยติดให้ ถ้าลูกค้ากดก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะ อันนี้เปิดสีแดงก็ปิดนะ กุญแจก็เป็นแบบรีโมท1ดอกนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจไม่ใช่รีโมท1ดอกนะครับผม พวงมาลัยก็เป็นแบบ multi นะครับ เราสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ วางสายอะไรพวกนี้รับสายตรงนี้นะครับ หน้าจอกลางนะครับก็เป็นหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะครับที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ ลูกค้าก็สามารถเล่นได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของแอปพลิเคชันของทาง Ford คือ Ford Pass นั่นเอง เราสามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถระยะไกลได้ด้วย แล้วก็เช็คคุณภาพของน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับ มาต่อด้านนี้ ก็จะมีในเรื่องของ diff lock ที่เป็นแบบไฟฟ้าให้นะครับ ตรงนี้นะ diff lock ไฟฟ้าแล้วก็จะมีในเรื่องของที่ชาร์จโทรศัพท์สายชาร์จนะ จะเป็น Type A Type C อะไรพวกนี้ USB ตัวนี้ได้หมดนะครับ หัวเกียร์ก็ดีไซน์ใหม่ก็จะดำๆเล็กๆ ดูสปอร์ตมากขึ้น โหมดการขับขี่ก็ปรับได้ตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น 2H 4H หรือว่า 4L เราหมุนเอาตัวนี้เอานะครับ ตัวกล่องเก็บของนะครับก็ใหญ่ขึ้นนะครับ มีตัวเสียบไฟ 12 โวลต์ อันนี้บอยเสียบตัวกล้องให้กับลูกค้าแล้วนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัว4คูณ4ที่เป็นหัวเดี่ยว บอยบอกเลยนะ โชว์รูมบอยพระรามไอ้ไม่พระประแดง ขายดีมากนะครับตัวเจ้าตัว4คูณ4แล้วก็ลงเยอะด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้ตัว4คูณ4ไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ ก็ติดต่อมาหาบอยได้นะครับ เดี๋ยวบอยจะทิ้ง ID Line หรือว่าจะโทรมาหาบอยที่ 0645930055 ก็ได้นะครับ วันนี้บอยชาโคอยู่สาขาพระประแดงนะ ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ